วันนี้เนยจะพาทุกท่านมาทดลองซักผ้าครามด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ โดยผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ทดสอบก็จะมีน้ำเปล่า เกลือ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้าและผงซักฟอกค่ะ ผ้าที่จะนำมาทดสอบในวันนี้ก็ได้แก่ผ้าคราม และผ้ามัดย้อมย้อมครามธรรมชาติของ Mantra Crafts นะคะ โดยเราจะแช่ผ้าขาวลงไปด้วยเพื่อทดสอบการตกสีค่ะ เราจะนำผ้าครามแช่ในน้ำที่ผสมผลิตภัณฑ์ต่างๆไว้ คนไปมานะคะอย่างรุนแรงก่อนจะทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ จะเห็นได้ว่าแม้จะแช่น้ำเปล่า สีครามก็ยังหลุดเจือออกมาผสมกับน้ำค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำเปล่าหรือเกลือก็ยังมีครามเจือปนกับน้ำออกมา ไม่ต่างจากผงซักฟอกและน้ำยาซักผ้าเลย นั่นก็เพราะว่าผ้าครามย้อมสีธรรมชาติเนี่ยมักจะมีครามส่วนเกินเกาะอยู่บนเส้นใย ครามส่วนเกินเนี่ยก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่ในไหคราม ดังนั้นเวลาที่ซักผ้าในช่วงแรก เราไม่อยากให้ทุกท่านตกใจไปนะคะ เวลาที่เห็นสีครามเจือน้ำออกมาไม่มากก็น้อยค่ะ เป็นปกติมากๆเลยค่ะ เราลองมาซักผ้าและตากกันดูนะคะ ตอนนี้ผ้าก็แห้งแล้วค่ะ
หลังจากผ้าแห้งแล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ผลิตภัณฑ์ซักผ้าตัวไหนจะ work กับผ้าครามสีธรรมชาติที่สุด มาชมไปพร้อมๆกันใน EP สอง เลยจ้า
มาตอบประเด็นปัญหาข้อที่หนึ่งกันนะคะ ผ้าครามย้อมสีธรรมชาติตกสีหรือไม่ อันนี้ย้ำนะคะว่าเป็นผ้าจาก Mantra Crafts ทั้งหมดเลย เพื่อนๆจะเห็นว่าผ้าขาวที่เรานำลงไปแช่พร้อมกับผ้าครามที่เราใช้ทดสอบนั้น เมื่อซักออกมาก็ยังจะขาวสะอาดอยู่ค่ะ แม้ว่าผ้าครามเนี่ยเวลาที่เราซักจะมีสีเจือออกมาตามน้ำ แต่สีเหล่านั้นก็เป็นเพียงสีส่วนเกินที่ค้างอยู่บนเส้นใยเท่านั้น ไม่สามารถหลุดเกาะตกลงไปในผ้าขาวได้ค่ะ ตอบประเด็นปัญหาข้อที่สอง ผลิตภัณฑ์ซักผ้าอะไรดีที่สุด จะเห็นได้ว่าผ้าครามที่ซักด้วยน้ำเปล่า เกลือและน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ยังได้สีที่ยังสดสีไม่ซึมเข้าไปในลายผ้าเลย ต่างกับผงซักฟอกและน้ำยาซักผ้าที่จะเห็นสีครามมีหลุดเข้าไปเจือในลายผ้าด้วยนะคะ และผ้าก็ยังมีความซีดอ่อนลงประมาณนึงเลย ดังนั้นสำหรับผ้าคราม ทางเราจึงแนะนำให้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มปริมาณน้อยผสมกับน้ำเปล่าก่อนนำลงไปซัก ของเราจะใช้เป็นดาวนี่สีขาวนะคะ เพราะเราใช้สูตรนี้มานานมากๆแล้วไม่มีผลเสียต่อผ้าครามค่ะ สูตรอื่นยังไม่มั่นใจนะ หรือจะใช้เป็นเกลือในการซักก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีเกลือสินเธาว์ก็ใช้เกลือไอโอดีนเกลือบ้านๆเราได้เลยค่ะ พวกนี้จะมีแร่ธาตุที่ช่วยเข้าไปปรับผ้าสีธรรมชาติให้สดใส และจากผลการทดสอบนี้ทางเราก็แนะนำให้เพื่อนๆหลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาซักผ้ารวมไปถึงผงซักฟอก แล้วแบบนี้ผ้าครามจะหายสีหลุดเมื่อไหร่ ลองชมในคลิปต่อไปหรือกดติดตามเราไว้ได้เลยนะคะ